If you can't
ตอนแรกผมจะ พูด ประเด็นดังต่อไป ประเด็นดังต่อไปนี้นะฮะแต่ว่าบังเอิญมันมีเรื่องของ Paramount เข้ามาเพิ่มเติม เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็เลยมีเรื่องนั้นเป็น เป็นประเด็นหลักนะครับ แต่ว่า ต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้กันก่อนก็แล้วกันหลังจากที่ผมไปนอนแล้วเนี่ยก็มี ความพยายามที่จะทำรัฐประหารที่ประเทศเบนินนะฮะซึ่ง ในช่วงเย็นเมื่อวานนี้หัวค่ำเนี่ยเหมือนกับว่าความพยายามในการทำรัฐประหารที่เบนินนั้น อาจจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าเมื่อเช้านี้ก็ เท่าที่เช็คข่าวดูก็คือไม่สำเร็จนะฮะก็คือเบนิน coup thwarted by loyalists troops นะฮะก็คือทหารซึ่งจงรักภักดีกับประธานาธิบดีสามารถสกัดไม่ให้ฝ่ายซึ่ง เล็งที่จะทำรัฐประหารนั้นสามารถลงมือได้สำเร็จนะครับก็ถือว่าเป็น ข่าวหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับ ประเทศเบนินนะฮะ อันนี้เป็นภาพของคณะรัฐประหารซึ่งเข้ายึดที่ทำการของสถานีโทรทัศน์ แห่งหนึ่งได้นะครับซึ่งอันนี้ผมโพสต์ในเฟซเมื่อวานนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันดูตลกดี นะครับมันดูตลกดีแล้วก็ดู <laughs> ดูหมวกกันน็อกแล้วก็หมวกทหารซึ่งเขา เลือกที่จะใช้สวมเข้ามานะฮะเหมือนกับพร้อมปฏิบัติการ ไล่ยิงเจ้าหน้าที่รัฐเลยแต่ว่า ถึงแม้ว่าคณะรัฐประหารยึดสถานีโทรทัศน์ได้ หนึ่งช่องแล้วก็เหมือนกับประกาศว่ายึดอำนาจได้แต่ปรากฏว่าทหารอีกฝั่งหนึ่งซึ่งขึ้นกับประธานาธิบดีก็สามารถยึด อำนาจกลับมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า เมื่อวานนี้เป็น false alarm ก็คือเป็น ที่ประกาศข่าวไปก็คือเป็นคณะรัฐประหารพยายามยึดอำนาจที่เบนินแต่ว่ายึดไม่ได้สำเร็จนะฮะ ถ้าดูข่าวอื่นใน บี บี ซี ก็จะมีอย่างเช่นผู้นำของอังกฤษผู้นำของเยอรมันผู้นำของฝรั่งเศสยืนอยู่เคียงข้าง ผู้นำของยูเครนนะครับให้กำลังใจ ส่วนข่าวใหญ่เช้าวันนี้ตามที่ผมได้ว่ากันก็คือ Paramount ของลูกของ Lawrence Ellison ของ David Ellison เนี่ย ประกาศที่จะเข้าซื้อกิจการโดยที่ ไม่ให้ Netflix เนี่ยเชื้อชวนเลยนะฮะก็คือว่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็น hostile takeover เป็นการเสนอให้มีการซื้อหุ้นโดยตรง เสนอให้ผู้ผู้ถือหุ้นปัจจุบันเนี่ยขายหุ้นโดยตรงโดยที่ เป็นการเสนอต่อผู้ถือหุ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ดีลเนี่ยถือว่าเป็นการแย่งจังหวะ กว่าข้อตกลงระหว่าง Netflix และ Warner Brothers Discovery จะบรรลุได้เนี่ยซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งเนี่ยนะฮะ Paramount ของ David Ellison เนี่ยซึ่ง Paramount เองก็เพิ่งโดนโดน take over โดย David Ellison นะฮะ คือ David Ellison เป็นลูกของเจ้าของ Oracle แทนที่จะเอาเงินไปทำธุรกิจด้านเดียวกับพ่อดัน สนใจที่จะมายึดกิจการ ที่เกี่ยวกับทีวีสตูดิโอแล้วก็ความบันเทิงนะฮะ เดวิดก็เลยเอาเงิน มาตั้งบริษัท Skydance Skydance เนี่ยไปร่วมเป็น production company ให้กับ ภาพยนตร์ใหญ่ๆหลายเรื่องนะฮะรวมทั้ง Mission Impossible ด้วยแต่ว่า Skydance เองก็ เข้ามาซื้อกิจการ นะฮะ จาก จาก ผู้ซึ่งถือหุ้นเดิมที่ Paramount นะฮะ ก็ก็ยึดได้มา ซี บี เอส นะฮะแต่ว่าคราวนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้ไอ้ bid เนี่ย ข้อเสนอเนี่ยนะฮะเดวิดเอลสันเนี่ยเขาเขาทำสิ่งที่ ภาษาในการซื้อขายหุ้นก็เรียกว่า hostile takeover ก็คืออันเนี้ย unsolicited นะฮะคือ เพื่อแย่งชิงจังหวะในขณะที่ Netflix ยังปิดเดียวไม่ได้เนี่ยแล้วก็ยังมีความไม่ชัดเจนด้วยว่ารัฐบาลทรัมป์จะอนุมัติหรือไม่ ทำไมผมพูดว่าอย่างนั้น คือค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วว่าทรัมป์เนี่ยจะไม่น่าจะ ยินยอมพร้อมใจที่จะให้ ที่จะให้ ที่จะให้ Warner โดน take โดย Netflix เพราะว่าทรัมป์เองสนิทสนมกับ Larry Ellison พอสมควร แล้วแล้วมันมีข้ออ้างได้ไง เพราะว่า Netflix เป็นเบอร์หนึ่งอย่าง ชัดเจนนะฮะเป็นเบอร์หนึ่งอย่างชัดเจนในแบบที่ทรัมป์สามารถอธิบายเลยว่าเห็นใจ ผู้บริโภคนะฮะว่าเห็นใจผู้บริโภคแล้วก็ เห็นใจผู้บริโภคว่าอาจจะถูกเอาเปรียบด้วยความที่ Netflix มี monopolistic positioning มีอำนาจ ที่มีส่วนแบ่งตลาดที่ ถึงถึงแม้ว่ายังไม่ผูกขาดก็มี มีส่วนแบ่งตลาดซึ่งอาจจะเกินร้อยละห้าสิบอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นทรัมป์มีข้ออ้างที่จะยืนอยู่เคียงข้าง Paramount ในรอบนี้ เพียงแค่เคาะเคาะให้ประธาน เอฟ ที ซี เนี่ยขวางการควบรวม ผมเสริมนิดนึงว่าในช่วงที่เดวิดเอลสันเนี่ยนะฮะ ซึ่งคือคนนี้เนี่ยนะฮะ ในช่วงที่เดวิดเอลสันเนี่ยพยายามซื้อ ซี บี เอส เนี่ย มันเป็นช่วงเดียวกันที่รายการ sixty Minutes เนี่ยโปรดิวเซอร์ใหญ่ลาออกนะฮะเพราะว่าถูกกดดันให้เซ็นเซอร์ หยุดทำรายงานข่าววิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีอย่างแรงๆ แล้ว sixty Minutes ก็หยุดหยุดออกอากาศไปอ่ะเป็นเป็นเป็นของเก่ามา rerun เนี่ยในช่วงที่เอลสันพยายามปิดเดียว แล้วแล้วประธานคณะ กรรม กรรมาธิการ การค้าขาย ระหว่างมลรัฐเนี่ย Federal Trade Commission เนี่ยเขา เขาก็ยอมไฟเขียวนะฮะให้ Paramount Skydance ดีลสำเร็จนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เอฟ ที ซี ขวางไม่ให้ Netflix เนี่ยเดียวกับ เดียวกับ Warner Brother ได้สำเร็จเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดช่องทางให้ Paramount เข้ามา take นะฮะแต่ว่า Paramount เสนอนี่รอบนี้คือหนักมากนะฮะ เป็นเป็นอะไรเนี่ยไอ Paramount เสนอรอบนี้หนักมากคือ สามสิบ ดอลลาร์ต่อหุ้นนะฮะเป็นมูลค่า สูงกว่า ที่ Netflix เสนอ คราวนี้เดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดนิดนึงเพราะว่ามันสำคัญเหมือนกัน ก็คือว่า Netflix เนี่ยเขา เขาเสนอ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดจุดยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์กับอีก เจ็ดสิบห้า เซนต์ ต่อหุ้นนะฮะ แต่ว่า Paramount ของเดวิด เอลลิสันเนี่ยเสนอ สามสิบ ดอลลาร์ต่อหุ้น เพราะฉะนั้นมูลค่าออกมาเนี่ย จาก แปดหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์เนี่ย ที่ Netflix เสนอเนี่ย จะกลายเป็น หนึ่งแสนแปด พัน ดอลลาร์ จาก แปดสิบสอง billion แปดสิบสอง billion เนี่ยของ Netflix จะกลายมาเป็น หนึ่ง ร้อยแปด billion มาเป็นแสนแปดพันล้านดอลลาร์ ซึ่งมาจาก Paramount ซึ่งเยอะกว่า แต่ว่ารายละเอียดที่สำคัญคืออย่างนี้ คือไอไอดีลซึ่ง ดีลซึ่ง Netflix เสนอเนี่ยเขาเสนอที่จะซื้อในส่วนซึ่งเป็นทุกอย่าง แต่ว่าเขาจะเด้ง เด้ง เขาว่าเด้งคือ absorb แต่ว่าเด้งออกไปเป็น spin off บริษัทนะก็คือเขาจะเด้งไอไอช่องต่างๆ ซึ่งอยู่ในเครือของ Discovery เนี่ยซึ่งมี ที บี เอส ที เอ็น ที ซี เอ็น เอ็น อะไรพวกเนี้ย เขาจะเด้งช่องต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยซึ่งเป็น asset ซึ่งเขาไม่ต้องการเนี่ยเขาจะเด้งทั้งหมดนั้นไปอยู่ในอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งก็คงจะเป็น Discovery และก็คงจะเป็นบริษัทซึ่งยังบริหารโดย David Zaslav ซึ่งเป็นผู้บริหารคนเดิม นะเพราะฉะนั้นเอาจริง ๆ แล้ว Netflix เนี่ยเขาซื้อน้อยกว่า เขาซื้อในแบบที่เขาจะเด้งไอ้ส่วนซึ่งเป็นช่องต่างๆ ซึ่งเขาไม่ต้องการเนี่ยไปสู่ spin off แล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ย Warner Brother ต้องการแบบนั้น เพราะว่า Warner Brother เขาไม่ได้ต้องการ ให้ตระกูล Ellison เนี่ยมา take ช่องสถานีข่าว เขาไม่ได้ต้องการให้ Ellison มาเอา ซี เอ็น เอ็น ไป คือเหตุผลที่เหตุผลหนึ่งซึ่งทรัมป์เนี่ยจะอนุญาตให้ เอฟ ที ซี ไฟเขียวดีลที่ Ellison ซื้อเนี่ยก็เพราะว่าทรัมป์ต้องการเห็นสถานีข่าวอย่าง ซี เอ็น เอ็น เนี่ย ถูกดึงไปอยู่ภายใต้การบริหารเดียวกันกับ กับ Paramount ซึ่งยึด ซี บี เอส มาได้แล้วสำเร็จ ซี บี เอส และ ซี เอ็น เอ็น ก็คือค่อนข้างอนุรักษ์ค่อนข้างเสรีนิยมทั้งคู่ เป็นเดโมแครต แบบที่ไม่ได้เป็นเดโมแครตตรงๆ เอียงๆ อะไรแบบนั้น แต่ว่าก็ก็เสรีนิยมอ่ะไม่ได้อนุรักษ์นิยมเวอร์ชัน Republican MAGA เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทรัมป์ได้เห็น ซี เอ็น เอ็น และ ซี บี เอส อยู่ภายใต้บริษัทเดียวกันเนี่ยทรัมป์จะฟินมาก คราวนี้ทั้งหมดนี้เนี่ยมันมันคือ between a rock and a hard place ก็คือว่าการที่ Netflix ซื้อ ดับเบิลยู บี เนี่ย เอช บี โอ Max เนี่ยมันก็ไม่ดีหรอก เพราะว่าเขาจะขาดคู่แข่ง แต่การที่สมมติ เอฟ ที ซี ของทรัมป์เนี่ยบล็อกไม่ให้ซื้อเนี่ย แล้วเสร็จแล้ว Ellison ได้เนี่ยมันก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่า Ellison เขาต้องการล้วงลูก บกข่าวของสำนักข่าวของ ซี เอ็น เอ็น เหมือนกับที่เขาทำอยู่ในกรณีของ ซี บี เอส คราวนี้บังเอิญผมชอบบกข่าวที่เขาส่งไปนั่งประกบไทยประกบที่ ซี บี เอส ผมชอบแบร์รี่ไวส์ แต่ว่ามันก็เป็นการแทรกแซงอ่ะโดยที่เจ้าของเนี่ยส่งบกที่ตนเองไว้ใจเข้าไป แล้วก็ถ้าในรอบนี้เดวิดเอลลิสันแทรกแซงโดยตรงกับ ซี เอ็น เอ็น และ ซี บี เอส พร้อมกันเนี่ย ก็ก็ก็มันจะเป็นมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจไงว่าทำไม เอฟ ที ซี ของทรัมป์เนี่ยจะยอมไฟเขียว เพราะฉะนั้นอัปเดตนิดนึงคือตกลงแล้วเนี่ย ล่าสุดวันนี้เนี่ยดีล Netflix เนี่ยยังไม่จบ เพราะว่าทรัมป์แสดงท่าทีแล้วว่า อาจจะไม่เห็นด้วย ถ้าทรัมป์ไฟไฟเขียวไฟเขียว เอฟ ที ซี ให้ขวางเนี่ยนะฮะแบบที่เขาบอกว่า there could be a problem เนี่ยนะฮะ ซึ่งพูดตามตรงนะฮะผมมองว่ามันแพงเกินไปไอ้ บริษัท ดับเบิลยู บี อะไรพวก Discovery เนี่ยมันไม่คุ้มแสนล้านดอลลาร์หรอก แต่ว่า แต่ดูเหมือนว่าถ้าทรัมป์จะช่วย Larry Ellison เนี่ยทรัมป์จะช่วย Larry Ellison ทรัมป์ก็ ก็คงจะไม่อนุญาตให้ เอฟ ที ซี ไฟเขียวที่ Netflix จะซื้อ แล้วก็อนุญาตให้ไฟเขียวอีกเดียวหนึ่งแทน ซึ่งคนก็จะมองว่า ลำเอียงนะฮะแต่ก็มันเป็นการลำเอียงอย่างมีมีข้ออ้างได้ เพราะว่าบังเอิญ Netflix มี positioning ใน market ที่เป็นเบอร์หนึ่ง อย่างไร้เทียมทาน และพูดตามตรงฮะผม คือในรอบนี้ผมมองว่า มันไม่ใช่ชัยชนะอะไรนักหนาของตระกูลเอลลิสันหรอก คือผมมองตระกูลเอลลิสันว่ามีรุ่นที่สองซึ่ง อยากทำธุรกิจซึ่งมันหรูหราแฟนซี มันเหมือนสมมติคุณเป็นลูกเศรษฐีแล้วคุณเอาเงิน ที่รุ่นพ่อสร้างมาแต่คุณเอาเงินไปซื้อทีมฟุตบอลเนี่ยมันก็มันไม่ work หรอกนะฮะมัน คือคือ คือเดวิดเอลลิสันจะเอาเงินซึ่งพ่อได้มาจาก Oracle เนี่ยนะฮะ เอามาซื้อสตูดิโอทำหนังอะ ยกเว้นซะว่าคุณมีวิสัยทัศน์มี vision ที่จะ integrate asset ทั้งหมดได้เก่งจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่อุตสาหกรรมซึ่ง make money อะไรนักหนาในระยะยาวในอนาคต คือมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมซึ่ง make money เหมือนกับ เหมือนกับที่อีลอน มัสหรือ Larry Ellison หรือ เจนเซนหวงเขาสามารถ make money ได้ คือ entertainment business มัน มันโอเค ถ้าเกิดคุณอยู่ใน entertainment business คือมันมีมันมีรายได้ซึ่งสร้างได้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็น cash cow ประเภทซื้อกิจการเข้ามาแล้วก็แบบ สร้างรายได้มหาศาลแล้วก็ร่ำรวย คือผมผมมองว่าที่เดวิดเอลลิสันไม่ได้ ดับเบิลยู บี ตอนแรกก็ดีอยู่แล้ว ก็ให้ Netflix เอาไป นะซึ่ง Netflix เอาไป Netflix ก็เจอปัญหารับหนี้รับอะไรเยอะแยะมากมายนะแต่กลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีละมันต้องแข่งขันกันละนะฮะ งั้นสรุปนิดนึงนะฮะข่าวใหญ่ในวันนี้สำคัญยิ่งนะฮะก็คือเรื่องนี้นะครับ ให้ดูที่ Reuters พาดหัวนะครับ Warner Brothers uh, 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 sought after in an unsolicited hostile takeover นะครับ ไม่ได้เชื้อชวนนะฮะ Paramount ของ David Ellison เสนอซื้อโดยตรงเลย หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ ไม่ต้องสนแล้วฮะว่า Netflix เดียวอยู่ช่างหัวมันนะฮะ Netflix เดียวก็เดียวไป แต่ว่าถ้าคำนวณจริงๆเนี่ย ถ้ารวม asset ทั้งหมดของ Discovery ซึ่ง David Ellison ต้องการด้วยเนี่ยที่เขาเสนอ สามสิบ ดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้ สามสิบ ดอลลาร์ต่อหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เยอะกว่า เพราะว่าอันนู้นเข้าใจว่าไม่ไม่มี Discovery ของ Netflix ที่จะซื้อช่องของ Discovery มีอะไรบ้างนะฮะมี ที เอ็น ที ที บี เอส นะฮะมีกีฬาเยอะเมื่อก่อนบาสก็อยู่ในนี้ แล้วก็ All Elite Wrestling ก็อยู่ในนี้ Turner Turner ของ Ted Turner เก่าอยู่ตรงนี้หมด Food Network ที แอล ซี คือมันไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากนักในช่องพวกนี้นะฮะในยุคนี้สมัยนี้ แต่ว่ามันก็มีคอนเทนต์ที่โอเค ซี เอ็น เอ็น นะฮะ Headline News ที เอ็น ที Sports นะฮะอะไรพวกนี้นะฮะก็โอเค ก็เป็นว่าอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งสำคัญนะฮะแปลว่าเดวิดเอลสันยังไม่ยอมนะฮะก็เป็นเงินรุ่นพ่อเขาหมดเลยนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้ที่ซื้อเนี่ยก็ทำให้หุ้น Warner Brother ขึ้นในวันนี้ หกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห Doubt grow over reparations loan for Ukraine อีกประเด็นหนึ่งซึ่งเมื่อคืนนี้จะพูดถึง จู่ๆผมเข้ามาดูเพจหกเนี่ยนะฮะ มีอะไรนะ มีจีเซลนะฮะจีเซลอ่าอดีตภรรยาของทอมเบรดี้นะฮะไม่เป็นไรผมไม่ได้จะดูจีเซลผมไม่ได้สนใจจีเซลผมจะดูเพจหก Star Studded Suite นะฮะเชียร์ฟุตบอลนะฮะเซเลน่าโกเมสลีน่าเดนนัมไปเชียร์แฟนของเทเลอร์สวิฟต์นะฮะเล่นในเกม Kansas City Chiefs เมื่อคืนนี้เคทวินสเลตเนี่ยไปออกรายการนะครับ แล้วก็เขาก็มองว่าผู้หญิงยุคนี้สมัยนี้ผู้ชายด้วยนะทำศัลยกรรมตกแต่งเยอะเกิน เขาก็วิจารณ์เขาก็บอกว่าเขาจะเอจแบบธรรมชาติเนี่ยแหละ โดยที่ไม่ไม่ฉีดนู่นฉีดนี่นะฮะบังเอิญเขาใช้ประโยคซึ่งวิจารณ์ดาราสมัยใหม่ที่เขาเรียกว่า they would not know beauty even if it was injected to them on the lip อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยฮือฮาขึ้นมาซิดนีย์สวีนีไปงานไหนเนี่ย ไปงานกับ Gwyneth Paltrow แหละฮะ ผมเริ่มรู้สึกซิดนีย์สวีนีธรรมดาแล้วนะ ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้ว คือซิดนีย์สวีนีดูเหมือนสวย แต่จริง ๆ แล้ว ผมคิดว่าไม่ได้มีเสน่ห์เท่าแบบจูเลียโรเบิร์ตส์หรือสกาโจหรืออะไรอะแคลร์เดนที่ผมเพิ่งดูอะในโฮมแลนด์นะฮะในซิดนีย์ตกลงแล้วผมยังไม่แน่ใจเลยว่า Housemaid เรื่องใหม่สนุกหรือเปล่านะยังไม่ได้ดูนะฮะ อ๋อ มันมีงานประกาศ ของเอ่อ Golden Globe อ๋อ นี่ไง Golden Globe โอเค เอาล่ะ อ่านบทความนี้ดีกว่า What a country gives up when IKEA finally arrives เราเข้ามาเช็คข่าวใน Bloomberg นะครับวันนี้นะฮะ เนี่ยหมู่นี้ผมก็เช็คข่าวใน Bloomberg เยอะ Paramount makes hostile bid for Warner Brother thirty dollar share นะฮะ เออหุ้นในอเมริกามันมีอะไรให้น่าตื่นเต้นหน่อยนะ Trump cast doubt on Netflix Warner Brothers deal โอเค ดูข่าวอื่นๆใน ดี ดับเบิลยู นะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ซีเรีย เฉลิมฉลองการ ลงอำนาจของอาซาดอีกครั้ง ส่วนทรัมป์ประกาศว่าเซเลนสกี้ยังไม่พร้อมที่จะลงนามในข้อตกลงสันติภาพ คือมันไม่ใช่ข้อตกลงสันติภาพอะสิ ส่วนประเด็นนี้นะฮะ จีนนั้น เล็งเรดาร์นะครับ เรดาร์แบบไหนไปที่ เครื่องบินรบของญี่ปุ่นนะฮะ โอเค งั้น คุยต่อคุยต่อประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อข้อตกลงซึ่ง Netflix ได้ทำในกรุงเทพธุรกิจเขามีบทวิเคราะห์อันนี้น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ กรุงเทพธุรกิจเขามีบทวิเคราะห์ว่าแม้สินทรัพย์ของ Warner Brothers จะมีคอนเทนต์ซึ่งมีมูลค่าสูงจำนวนมาก แต่ Netflix กำลังจ่ายราคาในอัตรา EBITDA Multiple มูลค่ากิจการและต่อกำไรจากการดำเนินงานหลัก กว่า ยี่สิบห้า เท่า ซึ่งถือว่าแพงมาก อย่างไรก็ตาม หาก Netflix สามารถทำให้เกิดการควบรวมจนสร้างรายได้ใหม่ ตามที่ตั้งใจไว้จริง อัตรา EBITDA Multiple ที่สูงนี้อาจจะลดลงมาใกล้ สิบห้า เท่า ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลกว่า ในระหว่างการรอควบรวมให้เกิดรายได้ใหม่ขึ้น Netflix จะต้องกู้เงินมหาศาลเพื่อปิดดีล ส่งผลให้ leverage พุ่งสูงขึ้น สี่ เท่าในช่วงแรก นักลงทุนอาจจะต้องใช้ความอดทนกว่ากว่าการทำข้อตกลงนี้จะออกดอกออกผล ด้านทีมวิเคราะห์เครดิตของสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าเงินกู้ระยะสั้นขนาดใหญ่มูลค่า ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทที่ Netflix ใช้สำหรับดีลนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในวงเงินกู้เพื่อกิจการที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของภาคเอกชน อันนี้อันนี้สอดคล้องที่ผมพูดเมื่อวานนี้เลยผมผมผมคิดเลยว่าคือ ผมไม่ได้เป็นคนซึ่งมองว่า เอ็ม แอนด์ เอ ไม่ดีนะฮะ ผมคิดว่า mergers and acquisition เนี่ยมันดีและมันควรที่จะทำได้ แล้ว mergers and acquisition นะมันมีการลงมือทำได้หลายรูปแบบ แต่ว่า ในรอบนี้มันคืออะไรล่ะ ในรอบนี้มันเหมือนมันเหมือน ego play อ่ะ มันเป็น ego play จริงๆอ่ะผมไม่อยากจะบอกเพราะว่า ทุกครั้งซึ่งมีการวิเคราะห์กันแบบนี้มันจะมีคนซึ่งไม่รู้หาเลยแล้วชอบบอกว่าโอ้คุณปลื้มคุณไม่รู้มันมีวิธีการ ทำรายได้จาก asset พวกนี้กูรู้เว้ย แต่ว่าแต่ว่า Netflix พิสูจน์หรือยังอ่ะว่าแล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีคนซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรด้วยแล้วก็บอกว่าโอ้คุณไปพูดแทนเขาทำไมก็ นั่นคือจุดประสงค์ของการวิเคราะห์ มันต้องพูดแทนบริษัทพวกนี้นะฮะ ประเด็นมันคือว่า ประเด็นมันคือว่า เอาง่ายๆคือเรื่องของการใช้เงินเนี่ย สมมุติว่าคุณเป็น Netflix อะ แล้วคุณคุณจะคุณมีงบลงทุน แปดหมื่น ล้านดอลลาร์ คุณเอา แปดหมื่น ล้านดอลลาร์นั้นไปทำอะไรอย่างอื่น คุ้มค่ากว่านี้มีไหม คืออันนี้อันนี้สำคัญนะฮะ เพราะว่า Netflix เนี่ยเขาสร้าง valuation ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาซื้อ สตูดิโอนู้นสตูดิโอนี้ไง คือถามว่าเขา incorporate content เข้ามาจากภายนอกบ้างไหมก็มี แต่ว่ามันไม่ใช่เส้นทางสู่การสร้างรายได้มหาศาลของเขา คอนเทนต์ที่มีบน Netflix Netflix ไม่ได้เป็นเจ้าของเยอะแยะทั้งนั้นอะ อย่างข้อตกลงซึ่งเขาทำกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยมวยปล้ำเนี่ยเขาเขาซื้อแค่คอนเทนต์นะ คือเขาไม่ได้ซื้อบริษัท ที เค โอ ถามว่า Netflix ต้องเป็นเจ้าของบริษัทซึ่งเป็น เป็นต้นน้ำของการผลิตคอนเทนต์พวกนี้ไหมคำตอบคือไม่ แต่ถ้าเขาอยากจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาต้องเป็นเจ้าของสตูดิโอ ผมไม่แน่ใจว่าความต้องการนั้นมัน มันยืนอยู่บนฐานของแค่ความรู้สึก หรือมันยืนอยู่บนฐานของความ ความจริงในการคิดคำนวณว่าต้องเป็นเจ้าของสตูดิโอระดับที่มีชื่อเสียงเท่านี้ คือมองในมุมหนึ่งไอ้แปดหมื่นกว่าล้านดอลลาร์เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่ามี Game of Thrones หรือ หรือ Harry Potter หรือ ดี ซี หรอกไม่ใช่หรอก มันมันเป็นเพราะ มีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งได้ประกาศศักดาว่าเออนี่คือบริษัท คอนเทนต์สตรีมมิ่งอันดับที่หนึ่งของโลก เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ทุกอย่างซึ่งอยู่ในค่ายของคู่แข่ง ก็จะมากองอยู่ที่เราด้วย เพราะฉะนั้น แปดหมื่นล้านเนี่ย ยิ่งยิ่งกู้มาเนี่ย ยิ่งไม่คุ้ม และนี่ผมไม่ได้พูดเปรียบเทียบเทียบกับกรณีซึ่งบางทีเราต้องกู้เงินมาสร้างรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันคนละประเด็นกันนะฮะ แต่แต่ว่าอันเนี้ยมัน อันเนี้ยมัน มันมีคำถามตามมาว่า business growth model ของ Netflix เนี่ยมันใช่ซื้อด้วยการกู้เยอะขนาดนี้เชียวหรือ แล้วมันได้อะไรซึ่งคุณจะ capitalize หรือคุณจะทิ้งไว้เป็นบัญชี เอช บี โอ เหมือนเดิม ซึ่งคนจ่ายค่าสมาชิก คือคือถ้าไม่คิดอะไรมาก รายได้ของ Warner Brother ก่อนหน้านี้มันคือประมาณ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปี ก็โอเคก็ผมคิดว่ามันก็ สมน้ำสมเนื้อ อ่าคราวนี้ แต่ว่าผมเลยมองว่ารอบเนี้ย บริษัทไหนไม่ได้เนี่ยบริษัทนั้นโชคดี ก็คือพูดง่ายๆอันนี้กรณีนี้คือแข่งกันจีบ แข่งกันจีบเนี่ยมันเป็น ego play แต่จริงไอ้คนที่ซวยจริงคือคนที่จีบติด เพราะคนที่จีบติดมีความ มีความจำเป็นจะต้องรับผิดชอบกับทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ รวมทั้งค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเยอะแยะมากมาย รวมทั้ง breakage fee ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าถ้าเกิดรัฐบาลทรัมป์เนี่ยคือ Netflix ทำรอบนี้ผมผมคิดว่าเขาพลาดใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าเขาดันไปยอมเดียวกับ Warner Brother แล้วก็บอกว่า ถ้าเกิด ถ้าผู้ชมจะไม่เชื่อแต่ว่า ในเดียวเนี้ย Netflix ยอมจ่ายนะฮะให้ Warner Brother ห้าพัน ล้านดอลลาร์ ถ้าเกิดรัฐบาลสหรัฐปฏิเสธ ซึ่งรัฐบาลทรัมป์ปฏิเสธอยู่แล้ว มันขวางอยู่แล้ว มันไม่ชอบผู้ผู้บริหาร Netflix ด้วย รัฐบาลทรัมป์ก็ขวางอยู่แล้วทำไม Netflix มั่นใจว่าจะผ่านด่าน เอฟ ที ซี ได้อะสมมติฟ้องร้องการดำเนินคดีแล้วมันยืดเยื้อ ระหว่างนั้นเนี่ย ระหว่างนั้นเนี่ย Paramount เนี่ยปิดเดียวเรียบร้อยแล้ว คราวนี้โอเค เมื่อ Paramount นำเสนอ unsolicited takeover อันใหม่ แล้วลุยเดินหน้า อันนี้ก็สนุกนะฮะอันนี้สนุก ผมจะดูที่ ที เอ็ม แซด เล่นมา ดู เอฟ ที กัน อันนี้ก็สนุกแล้ว เพราะว่าแต่ว่าพูดพูดตามตรงผมสงสาร Lawrence Lawrence Ellison เนี่ย Paramount Gate crashes นะฮะ Warner Brother deal with one hundred eight billion ยู เอส dollar hostile bid คือผมมาสงสาร Lawrence Ellison ที่ลูกต้องเอาเงินมาผลาญกับธุรกิจบันเทิงเยอะขนาดนี้ แล้วผมไม่มีปัญหานะในการที่รุ่นลูกเนี่ยเอาเงินไปใช้ในการลงทุนที่มันสร้างรายได้มาเป็นกอบเป็นกำอ่ะ หมายความว่าถ้ารุ่นรุ่นลูก Ellison เนี่ยสร้าง Product แบบ Google ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้ว make money แบบ Google เนี่ยผมจะไม่ว่าสักคำเลย แต่ว่าทุกคนก็รู้กันว่าธุรกิจ Movie Studio อ่ะมันมีไว้เพื่อความหรูหราไง คุณจะ integrate content ขนาดไหนวะ ที่คุณจะที่ทำให้คุณ คือคืออย่างนี้ประเด็นของ integration of content ผมไม่อยากจะ harbor เรื่องนี้นานมากนะ แต่ว่า ประเด็นเรื่อง integration integration of content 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 เนี่ย มันคุณจะทำสุดยอดขนาดไหน แล้วมันคุณจะร่ำรวย จากคอนเทนต์มันมันมีเคล็ดลับอะไรในการ integrate new content ที่คุณ acquire ซื้อเข้ามาวะ ผมยิ่งเห็นความพยายามในการซื้ออันนี้ผมยิ่งรู้สึกว่ามันเป็น ego play คำว่า ego play คือเป็นการเล่นเพื่อตอบสนองความต้องการของอัตตา การเล่นเพื่อตอบสนองความต้องความต้องการของอัตตาเนี่ยผมเสียดายเงินแทน แต่ไม่เป็นไร โอเค มันไม่ใช่เงินของเรา มันเป็นศึกซึ่งเราได้เห็นในแบบที่ Paramount แข่งกับ Netflix เพื่อแย่ง Warner Brother Discovery สวัสดีครับ